สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณโยสรีนะครับผมจากแคลน อี จี นะฮะเป็นอิรักสีเขียวนะครับ ตรงนี้คุณ Apple Drop นะครับอิรักสีม่วงนะฮะ แล้วก็ทีมงานฝั่งขวานะครับคุณ ห้าห้าห้า จากแคลน อิงกี้นะฮะอิรักสีส้มแล้วก็สุดท้ายนะครับทานล็อกอิรักสีน้ำเงินนะครับผม โอเค วันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Jungle of Vietnam นะครับ เวอร์ชัน สองจุดสอง นะฮะ อ่า <coughs> และจริงๆมันก็จะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะ ที่เป็นเวอร์ชัน fan-made ซึ่งก็คือเวอร์ชัน สามจุดสาม นะครับ แต่ว่าตรงกลางนี้ก็จะมีบ่อน้ำเหมือนกันนะฮะ และบริเวณใกล้เคียงกับฐานของท่านก็จะมีกองเพชรกองพลอยให้เก็บนะฮะ ซึ่งคุณก็ควรที่จะเก็บพลอยก่อนนะครับผม ตามนั้นนะฮะ อ่า <coughs> แต่ตอนนี้ฝั่งสีส้มส่ง เอ้ยไม่ใช่สีส้มสีม่วง เออ ก็สีส้มด้วยแหละนะฮะ ส่งทหารวิ่งไปวิ่งมานะฮะ สวนทางกัน แล้วสีม่วงจะไปลงที่ไหนครับ ไม่รู้นะ รู้แต่ว่าสี สีส้มเข้าประจำการในกระต๊อบแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็โอ้โหยิงกระต๊อบทิ้ง แล้วตรงนี้ทหารเกณฑ์ของสีม่วงก็ยิงกระท่อมอยู่นะฮะ เออ ข้างในก็ยิงกัน อ่า สีม่วงตายไปหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ว่ายังไงครับ <coughs> ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็เปิดเป็นแมงมุมก่อนนะฮะ เทอร์โดรนนะฮะ หุ่นยนต์แมงมุมของเรานะครับ ซึ่งตาม เขาเรียกว่าอะไรนะ ตามเนื้อเรื่องของ Red Alert นะฮะ หุ่นยนต์แมงมุมเนี่ย จริงๆแล้วเป็นหุ่นที่เอาไว้ทำการลาดตระเวนนะฮะ ซึ่งมีความรวดเร็วสูงนะครับ แต่พอมาใช้ในการศึกเขาก็ปรับเปลี่ยนให้มันกลายเป็นหุ่น อ่า รื้อถอนสิ่ง ไม่ใช่สิ่งก่อสร้าง รื้อถอนยานพาหนะนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงสามารถฆ่าคนได้ด้วยนะฮะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีม่วงโรงรถมาแล้วนะฮะ สร้างไว้หลังฐานเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ สีส้มก็ลงนะจุดนี้ เจ้าสีส้มตอนนี้ส่งกองทัพมาแล้วนะครับ ไรโน่สามคันนะฮะ วิ่งผ่าน alligator ไปเลยนะครับผม หรือตะเข้ตะโขงแล้วแต่คนจะเรียกนะฮะ แล้วก็บึ้มนะครับ ยิงกระต๊อบแตกไปแล้วนะ ทำให้ทหารสีเขียวต้องออกมานะครับ แล้วก็โดนเหยียบเรียบร้อยครับ สีม่วงต้องลงมาสกัดไว้ก่อนนะ เพื่อไรโน่สามคันเหมือนกันนะฮะ ถ้า ถ้าหากว่ากำลังรบเท่ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวทหารทหารเกณฑ์โดนทหาร เอ้ย โดนลิงตบตาย โอ้โห เป็นภาพที่ ไม่ ไม่ได้จะเห็นง่ายๆนะฮะ ในแมปนี้ โอ้ what the fuck นะฮะ โอเค แล้วตรงนี้ยังไงครับ ม่วงกับส้มจะใส่กันไหมฮะ โอเค สีม่วงถอยนะฮะ ในขณะเดียวกันสีน้ำเงินก็ได้โอกาสในการบุกเลยนะครับ แล้วสีเขียวในแทบไม่มีกองทัพไว้กันบ้านเลยนะ ยิงรถถังแตกไปแล้วนะครับ โอเค sentry gun งอกขึ้นมาจากพื้นเรียบร้อยนะฮะ บังคับให้ฝั่งสีน้ำเงินต้องถอย นะครับ ตรงนี้สีส้มไปทางไหนครับ สีส้มก็ขึ้นไปหาสีม่วงนะฮะ ณ จุดนี้ นะครับ แล้วก็มายิงกับสีม่วงแล้วยังไงฮะ สีม่วงตัดสินใจขายฐานใหญ่ทิ้งเลยนะครับ ว้าว วัดใจสุดๆเลยฮะ โรงรถสองโรงโอเค พอได้อยู่นะฮะ ไม่สร้างสิ่งก่อสร้างเพิ่มแล้วนะฮะ จังหวะนี้ แต่ตรงนี้ยังไงครับ แต่ว่าฝั่งสีม่วงเขาก็ไม่มีกองทัพที่อ๋อมีกองทัพอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ดึงลงมากันบ้านนะ ก็ไม่รู้ว่าทำไม ดูเหมือนว่าสีม่วงเขาจะเล่นแค่แมงมุมนะ Defensive Terror Drone นะฮะ หุ่นโดรนสายป้องกันนะครับ จังหวะนี้ ส่วนฝั่งสีเขียวนี่ก็ ยังไม่ไปไหนนะฮะแต่ตรงนี้ฝั่งสีส้มออกมาแล้วยังไงครับ เจอกับไรโน่ของสีม่วงโอเค สีส้มแตกหนึ่งนะ แต่ว่ายังอยู่นะครับ กองทัพด้านบนและตรงนี้กองทัพทางฝั่งล่างแล้ว สีน้ำเงินเขาทำอะไรครับเนี่ย แล้วทำไมคุณถึงเอารถมา จอดบนกองแร่อย่างนี้ฮะ รถเก็บแร่เก็บไม่ได้นะ ต้องถอยนะฮะ โอเค แล้วตอนนี้ฝั่งสีส้มก็ลงมาแล้วนะครับผม มารวมพลกันตรงนี้นะฮะ สีเขียวเตรียมตัวบุกนะครับ ยิงกระต๊อบนะฮะ ไล่ฐานออกมาเรียบร้อยครับ ตรงนี้ อืม นะครับ เอายิงจระเข้ เอาเฮ้ย หมาฆ่าจระเข้ตาย โอ้โห เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อนะฮะ ในความเป็นจริงเนี่ยน่าจะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าจระเข้นี่หนังมันหนานะฮะ หมาน่าจะตายก่อนนะฮะ โอเค ครับ ตอนนี้ฝั่งสีม่วงรถเก็บแร่ลงมาเก็บข้างล่างแล้วนะฮะ เก็บพลอยข้างล่างก่อนนะ ตรงนี้ โอ้โห ส้มกับน้ำเงินรวมกันแล้วกองทัพใหญ่มากแล้ว เอ่อ ส่งแมงมุมไปอย่างนั้นมันก็ตายห่าหมดสิครับผม มันติด เอ่อ ต้นไม้นะฮะ จังหวะนี้ จังหวะนี้นี่ส้มกับน้ำเงินรวมพลังกันใส่กับสีเขียวอยู่นะฮะ แล้วตอนนี้เรียบร้อยครับ ลิงในที่สุดลิงก็ตายนะฮะ ตรงนี้มานะครับ สีน้ำเงินสไนป์ไปที่รถเก็บแร่นะฮะ เรียบร้อยครับ รถเก็บแร่ของสีเขียวนะฮะ แตกนะฮะ ส่วนด้านบนนี้สีส้มก็ไหลขึ้นมา โอเคครับ ชัดเจนแบบนี้ฝั่งสีม่วงแตกแน่นอนฮะ ไม่น่าเหลือนะครับ ยิงลงรถครับ ยิงก่อนครับ ยิงลงรถให้แตกสิครับ ฝั่งสีส้มเอ้ย คุณฮ่าฮ่าทำไมคุณไม่ยิงลงรถ ฮัลโหล แล้วยังไงเนี่ย อือหือ ยังไงแมงมุมแล้ว แล้วสีเขียวลงมาช่วย เอ้า แล้วยิง อือหือ แตกนะฮะ เรียบร้อย โอ้โห แล้วเสียงมันส่ง Desolator มา โดนรถเก็บแร่ของสีเขียวยิงตายนะ โอเค ฝั่งสีน้ำเงินว่าไงฮะ มีเรดาร์ยังไม่มีใครลง Battle Lab นะครับ ผมคิดว่าเกมนี้ตานี้ เนี่ย Battle Lab น่าจะไม่มีประโยชน์แล้วฮะ จังหวะนี้คือเล่นแค่ unit tier หนึ่งก็พอนะฮะ แล้วฝั่งสีม่วงยังเหลือโรงทหารอยู่นะ โอเค ตอนนี้นะครับ เขียวกับน้ำเงินนะฮะ คลุกวงในกันนะครับ อย่างสนุกสนานเลย โอเค แล้วสีน้ำ โอ้โห น้ำเงินได้สามบังหนึ่งคันด้วยนะฮะ แต่เดี๋ยวมันก็พังนะ เรียบร้อยครับ พูดยังไม่ทันขาดคำนะฮะ ไปแล้วครับ แล้วยังไงครับ สีส้มจะลงมาช่วยนะครับ คุณห้าห้าห้า แต่ว่ามัน เอ่อ ช้าไปหน่อยนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีเขียวเขาก็ไหลออกไปแล้วนะฮะ โอ้โห ตอนนี้สีม่วงยังไงครับ สีม่วงไม่สร้างกองทัพนะฮะ สีม่วงไม่ทำอะไรเลยนะครับ สีม่วงนี่คือปล่อยจอยแล้วนะครับ คุณ อ่า Apple Drop นะฮะ โอ้โห จังหวะนี้ยังเดือดเลยนะครับผม ยังไงครับ สีส้มก็ดูเชิงอยู่นะฮะ ยังไม่กล้าเข้า สีม่วงส่งทหารเกณฑ์ไปสามคนแล้วก็ถอยกลับมาแล้วตอนนี้ฝั่งสีเขียวขายฐานใหญ่ทิ้งเหรอฮะ โอ้โห วัดใจกันอีกแล้วนะครับ ทีมงานฝั่งซ้ายนี่คือสุดยอดเลยครับ คุณยูซรีนะฮะ หรือยูสีไม่รู้นะออกเสียงไง ตอนนี้ยังไงครับแมงมุมออกมาแล้วแมงมุมมันเดินติดแร่นะฮะ speed มันลดนะครับ ก็โดนสีส้มสกัดไม่ได้นะฮะ ตอนนี้โอเคครับ ผมว่าจังหวะนี้ในฝั่งสีเขียวแตกแน่นอนยังไงแตกแล้วนะฮะ ลงรถแตกก่อนอันดับแรกนะฮะ แล้วก็มาทางนี้นะฮะ เจอแมงมุมสีเขียวมาอีกแล้วนะครับ บึ้มไปนะฮะ ยังไงครับ มายิงรถเก็บแร่ยิงโรงรถ เอาโรงโรงเก็บแร่แตกนะฮะ แต่โรงรถยังอยู่นะครับผม ตรงนี้ไงครับ สีส้มสร้างท่าเรือแล้ว มายิงตู้มไปอีกนะฮะ เรียบร้อยครับ ยิงรถเก็บแร่แล้วก็บึ้มไปอีกนะฮะ โอเค ชัดเจนครับ ฝั่งสีเขียวนี่คือแตกแน่นอนฮะ ความพ่ายแพ้นี่บังเกิดแก่ทีมงานฝั่งซ้ายอย่างชัดเจนนะครับ เหลือแต่เขาจะกดยอมแพ้นะฮะจังหวะนี้ โอเค บึ้มไปแล้วรถเก็บแร่ไม่เหลือแล้วนะฮะจังหวะนี้มีแต่ออกแมงมุมมาเคลียร์นะฮะ จังหวะนี้เอาเหลืออยู่ตัวนึงยังไงครับไหลมาโดดเข้าไปแล้วนะ สีเขียวสีเขียวอ่ะสีเขียวไปไหนมาครับสีเขียว สีเขียวไปพังบ้านสีน้ำเงินมาเหรอโอ้โหเหลืออยู่แค่นี้นะ อืมอย่างดูเดือดเดือดเลยอย่างดูเดือดเลยฮะเราสีสีน้ำเงินก็ยังมีแมงมุมอยู่นะครับและแมงมุมเข้ารถถังสามบั้งด้วยนะฮะ ไปแล้วครับเรียบร้อยครับผมโอ้โหจังหวะดีมากนะ แมงมุมของสีเขียว จังหวะนี้ ไม่รอดนะครับ บึ้มแล้วนะฮะ คือ unit ที่ได้สามบั้งเนี่ย regen เลือดได้นะแต่ว่าสุดท้ายมันก็ ไม่ทัน damage ของแมงมุมอยู่ดีนะฮะโอเคตอนนี้สีเขียวก็ไปแล้วนะครับ เหลือสีม่วงนะฮะ Apple Drop เหลือ sentry กันอยู่กระบอกหนึ่ง มันเลยจะกดยอมแพ้ครับ โอ้โห ยืนหยัดจนวินาทีเหลือวินาทีสุดท้ายแล้วนี่ เอ่อ Iron Curtain ของสีส้มมาแล้วนะฮะก็มีประโยชน์อ้ายอมแพ้ไปแล้วนะครับ Apple Drop นะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณห้าห้ากับคุณแทนล็อกสีส้มและสีน้ำเงินนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอได้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ